สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชียรและคุณบริกิตค่ะ
ครับทำไมเมื่อคืนนี้ราคาทองคำถึงขยับขึ้นมาสวนทางกับการปรับลดเรตติ้งได้ครับ
คือการปรับลดเรตติ้งของกองทุน EFSF เนี่ย มันเป็นการคาดหมายอยู่แล้วว่าจะรู้อยู่แล้วว่าจะมีการลดเครดิตลงมาค่ะเพราะว่าหลังจากฝรั่งเศสกับอีก
อืม
8 ประเทศเนี่ยที่ถูกลดเครดิตลงมาเนี่ยก็เป็นที่รู้กันว่าฝรั่งเศส เป็น คบผู้ประเทศที่ได้ Triple A แล้วก็กองทุน EFSF เนี่ยจะได้Triple A ก็ต่อเมื่อจะมีประเทศที่เป็น Triple A ทั้งหมดรวมอยู่เป็นตัว support แต่เนื่องจากว่า ฝรั่งเศสโดน discredit โดน down เครดิตลงมา เพราะนั้นกองทุนเมื่อประเทศที่ support กองทุนนี้ไม่ได้จาก Triple A ก็จำเป็นจะต้องมีการลด downgrade กองทุนลงมาเหมือนกัน ก็เหมือนกับว่านักลงทุนรับข่าวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ เวลาโดน downgrade ยูโรแข็งขึ้นทองคำก็ปรับตัวขึ้นด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม
ไม่ได้รับข่าว ตามกระแสค่ะเพราะว่ารับข่าวกันมาแล้วตั้งแต่ต้นค่ะ
อ๋อ อ๋อคือเขาบอกว่าเขาคาดหมายไว้ก่อนแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเหมือนตอนวันที่ฝรั่งเศสโดน
อ๋อ
downgrade กองทุนทองคำมันย่อลงมาแล้ว รับข่าวไปเรียบร้อยแล้วและอันนี้มันเป็นผลพวงมาจากตอนที่ฝรั่งเศสโดน downgrade นะคะ
อ๋อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เงินยูโรเมื่อคืนนี้ สูงขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับคุณพวรรณ์ครับ
ก็มีการปรับตัวขึ้นมาบ้างนะคะ
อืม
ค่ะ ก็เหมือนกับว่าหลังจากโดน
ก็ขึ้น
downgrade แล้วนักลงทุนเริ่มมองแล้วว่าโอเค อาจจะมี ทรายที่จะมีการช่วยเข้ามา เพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย ECB ก็มีประกาศออกมาว่าอาจจะมีการเอาเงินเข้ามาช่วยซื้อพันธบัตรของ โซนยูโรตัวนี้เองเป็นตัวที่รับข่าวที่ทำให้ยูโรเงินยูโรแข็งตัวขึ้นค่ะ
อ๋อนะฮะก็ยูโรเขาขึ้นมาจาก
ค่ะ
1.2650 เป็น 1.27 กว่าๆตอนนี้นะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
273040 นะฮะแล้วก็
ค่ะ
เขาบอกว่า อิทธิพลอย่างของเทศกาลตรุษจีนนี่มีผลให้ราคาทองสูงขึ้นบ้างไหมครับ
คือโดยปกติทุกปีที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลค่อนข้างสูงนะคะ แต่ปีนี้เองเนี่ยเราจะเห็นจากปีที่แล้วตอนเดือน
อืม
10ของอินเดียที่เป็นเทศกาลดีวาลีเป็นเทศกาลที่คนอินเดียเนี่ยจะซื้อทองกันค่อนข้างมาก
ซื้อทอง
แต่ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เศรษฐกิจของเขามีปัญหา มีสภาวะเงินเฟ้อ แล้วก็เงินรูปีแข็งมาก เพราะฉะนั้นเวลาเขาซื้อทองเนี่ยเขาไม่ได้ซื้อถูกช่วงนั้นเป็นช่วงที่กลับกันคืออินเดียไม่ได้ซื้อเลยซื้อน้อยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเป็นเทศกาลตรุษจีนของช่วงนี้ดิฉันก็เชื่อคนจีนก็ยังมีการซื้ออยู่
ครับ
เพราะว่าเงินของเขาเนี่ยเขายังอยู่ในสภาวะเงินเฟ้อยังสามารถซื้อทองได้ แต่ก็คงไม่ได้หวือหวาเหมือนกับทุกปีคงไม่ได้พุ่งขนาดเหมือนทุกปีที่เคยเป็นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วทองคำนะปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจพื้นฐานมากกว่าที่จะเป็นไปตามเทศกาลค่ะ
อืมนะครับ
ค่ะ
แล้วคราวนี้เมื่อทองเขาทะลุ 1,650 เหรียญขึ้นมาเนี่ยคุณพวรรณดูว่าเขาจะวิ่งต่อถึง 1,670 1,680 หรือไปถึง 1,700 ได้หรือเปล่าครับ
คือเรามีอีก2 step ที่เรามองอยู่นะคะ
อืม
คือถ้าทองคำเนี่ยสามารถยืนเหนือ 1,600 1,668 ได้แล้วก็
อืม
step ต่อไปคือ 1,680 ได้ถ้ายืนเหนือ 1,680 เรามองเป็นเทรนขาขึ้นเลยแต่ถ้าไปถึง 1,668 แล้วมีการ take profit ลงมาก็ยังเป็นช่วง sideway อยู่เหมือนกันค่ะคือก็
อืม
ตราบใดที่ยังไม่พ้น 80 ขึ้นไปเนี่ยเราก็ยังมองเป็นช่วง sideway อยู่ค่ะ
อ๋อก็คือเพดาน maximum ช่วงนี้ น่าจะต้องดูที่ระดับราคา 1,680 เหรียญนะฮะ
ใช่ค่ะแต่วันนี้เชื่อว่าแถว
อืม
1,668 น่าจะมีการ take profit ลงมาก่อนค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับอาจจะมีการ take profit เทขายทำกำไรช่วงราวๆ 1,668 เหรียญนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อล่าสุดทองคำช่วงนี้อยู่ที่ 1,654 55 เหรียญหรือเปล่าครับ
อยู่ที่ 58 59 ค่ะ
โอ้ขยับขึ้นมา 58 59 แล้วนะฮะ
ตั้งแต่เช้าเปิดตลาดมาที่ 1,642 แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาประมาณ 10 กว่าเหรียญอันนี้อานิสงส์มาจากทางซีกจีนนะคะที่มีการช้อนซื้อทองกันขึ้นมาค่ะ
อ๋อ อ๋อทางจีนเคาะซื้อกันขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
อาจจะมองว่าเป็นพวกที่ต้องการซื้อทองราคาถูกนะฮะ
ค่ะ
พวก bargain hunter นะฮะ อ๋อแล้วคุณพวรรณดูว่าเอาอีกอันหนึ่งคืออิทธิพลเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนตัวลงตรงนี้มีผลต่อราคาทองคำมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่าเงินบาทที่อ่อนลงก็ทำให้เราจะต้องซื้อทองที่แพงขึ้นหรือแต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่นักลงทุนขายกันอยู่ก็ได้อานิสงส์คือได้กำไรเพิ่มขึ้นค่ะ
อืมนะฮะ
คือบาทอ่อนมันก็มีผลกับ ทองที่ convert มาแล้วเป็นบาทนะคะ
อ๋อเงินบาทที่อ่อนลงทุกๆ10สตางค์นี่มีผลต่อราคาทองคำแท่งในประเทศประมาณสักกี่บาทครับ
80 บาทบาทเป็นบาทค่ะบาททองค่ะ
อ๋อ ถึง80 บาทเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะฮะก็เพราะนั้นตอนนี้เงินบาทดอลลาร์นี่ก็31บาท84สตางค์นะฮะ
ก็แต่จะเทียบกับเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้จะอ่อนกว่านะคะเมื่อวาน
อ๋อเมื่อวาน
94 เลยค่ะวันนี้จะแข็งลงมาหน่อยนึงนะคะ
อ๋อเมื่อวานนี้93 194เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋ออ๋อก็เท่ากับวันนี้บาทก็แข็งขึ้นตั้ง10ตังค์เนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอ๋อครับครับ
ค่ะ
เอาอันนี้ก็เป็นเรื่องของราคาทองคำนะฮะแล้วคำแนะนำ
ค่ะ
ให้กับท่านนักลงทุนทั้งหลายเนี่ยช่วงนี้บางคนเขาถามว่าโอ้โหจะมาซื้อทองตอนนี้ซื้อได้ไหมครับ
จริงๆแล้วถ้ามองช่วงนี้เป็นช่วง sideway up เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ทองขึ้นให้ขายแล้วทองย่อให้ซื้อ
อืม
แต่ถ้าขณะที่ทองกำลังขึ้นอยู่อย่าเพิ่งเข้าซื้อเพราะว่าจาก day trend ที่เราเห็นอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ก็คือว่าตรงช่วงกลางวันเนี่ยทองคำจะปรับตัวขึ้นแล้วก็เย็นก็จะย่อลงเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกครั้งที่ย่อให้เข้าซื้อแล้วก็ขึ้นให้ขายอย่า follow buy ค่ะ
อืมอย่าเพิ่งไป follow buy อย่าเพิ่ง